หวานกว่าคือชนะโบว์ เมลดา เอาคำนี้เข้าข่มจุดนี้ ลดน้ำตาลคว่ำจ้า แฟนคลับจิ้นตายแล้วตายอีกกับความหวานจนต้องมองบนของคู่รักข้ามช่อง โบว์ เมลดาและมิกค์ ทองระย้า หลังหนุ่มมิกจัดดอกไม้สุดอลังการ อวยพรวันเกิดหวานใจ นี่ว่าหวานฟินกว่าแล้ว ล่าสุดสาวเจ้า จัดความฟินขั้นกว่ากับเซตภาพสุดโรแมนติก และแคปชั่นที่คนโสดต้องร้องอื้อหือว่ารักนะ งานนี้เรียกเสียงแซวเพียบ เช่น หิว ปลุกกล้วยปลุกอ้อยรอแล้ว ลูกเอ๋ย หุย เขินจุง น่ารัก หวานไปหมดเลยวันนี้ happy happy นะครับ และคอมเมนต์แซวอื่นๆอีกมากมาย